ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับนุชชี่แล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มาตามต่อกันใน Princess Silver นะคะคำสาปรักชายาผมขาวกันใน EP 43ถึง48 ค่ะ ถ้ายังไงก็ไปต่อกันเลยนะคะ ที่ว่าตอนที่แล้วอ่ะทางหลีอ๋องได้แอบไปมีสัมพันธ์กับทางยาหลี ซึ่งอันเนี้ยต้องไปดูกันว่าตกลงแล้วอ่ะเขาแอบมีสัมพันธ์กันจริงหรือเปล่า แล้วทางองค์หญิงหลงเลอที่รู้แล้วนะคะ ว่าเขาทั้งสองคนมีความสัมพันธ์กันจะรู้สึกยังไง ส่วนทางผู้โฉนะเขากำลังที่จะมาทางชายแดนใต้เพื่อทำภารกิจลับอย่างหนึ่ง ต้องไปดูกันว่าภารกิจสำคัญนั้นมันคืออะไร ไปตามกันต่อในคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ เย้ โอเค ต่อกันตอนที่แล้วนะคะ ที่ว่าทางยาหลีมีสัมพันธ์กับทางหลีอ๋อง แล้วทางใต้เท้าซุนพ่อของนางก็ได้แอบปั่นหัวคุณนางในราชสำนัก เอาเรื่องเนี้ยไปทูลหลีอ๋อง แล้วก็บังคับให้หลีอ๋องนะคะ รับยาหลีเป็นพระชายา เพื่อที่จะให้กำเนิดพระโอรสด้วย และพ่อขุนนางยังทูลให้หลีอ๋องปลดปีศาจผมขาว แล้วก็แต่งตั้งให้คุณหนูซุนเป็นตำแหน่งพระชายาแทน แต่แล้วหลีอ๋องก็ฆ่าไม่ตายจริงๆนะว่าตามคาดเลย หลีอ๋องรู้แผนการของทางยาหลี คืนนั้นนะเขาไม่ได้อยู่ที่ตำหนัก เขาให้เสี่ยวเคอแต่งตัวเป็นเขาแล้วก็ไปอยู่ในห้องหนังสือแทน เสี่ยวเคอเองก็รู้ด้วยนะว่ายาหลีแอบจุดธูปหอมกล่อมใจไว้ด้วย เมื่อยาหลีเข้ามาในห้องหนังสือ คนที่นอนอยู่นั่นก็คือเสี่ยวเขอนั่นเอง และพอยาหลีรู้ตัวนะว่าตัวเองโดนเปิดโปงแผนการแล้ว นางจึงได้แค่ยอมรับในท้องพระโรงว่านางยังไม่ได้มีสัมพันธ์กับทางหลีอ๋อง แต่แล้วเรื่องก็ไม่จบแค่นั้นนะ เพราะว่าทางชายแดนมีทหารถูกปีศาจผมขาวฆ่าตายถึง 13 นาย ใต้เท้าซุนจึงรีบกระพือข่าวลือให้ร้ายแรงมากขึ้น ทางหลีอ๋องจึงให้แม่ทัพหลัวไปคุมสถานการณ์ไว้ก่อน เขาขอเวลาแค่1วันเท่านั้น จะตามจับฆาตกรตัวจริงให้ได้ ซึ่งแท้จริงแล้วใต้เท้าซุนคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมด เขาได้ร่วมมือกับทางฝูยวนนะ สร้างข่าวลือว่ามีปีศาจผมขาวฆ่าแม่ทัพหลัวเฉียวน้องชายของทางแม่ทัพหลัวจื่อฆ่าทหาร 13 นายเพื่อปลุกระดมให้ทหารกดดันหลีอ๋องทำให้ทหารทางใต้อ่อนกำลังลง แล้วก็ยังได้ขอให้ฝูยวนช่วยตระกูลซุนด้วย เพราะเขารู้ว่าต่อให้เขาเป็นอาจารย์ของทางหลีอ๋อง แต่ว่าตอนนี้หลีอ๋องไม่เชื่อใจเขาอีกแล้ว สุดท้ายแล้วผ่านไป1วัน หลีอ๋องกลับมาพร้อมหลักฐานในมือว่าเขาจับตัวฆาตกรได้แล้ว นางคนนี้สวมใส่วิกผมขาวมาหลอกเป็นปีศาจผมขาว และยังได้เปิดโปงด้วยว่าโรงเตี๊ยมที่มีนักเล่านิทานมาใส่ความพระชายา แล้วก็แอบฆ่าเสี่ยวเอ้อโบยความผิดให้ว่าพระชายาเป็นคนฆ่าเสี่ยวเอ้อ แล้วก็ยังยกย่องฟู่โฉว่ามีคุณธรรม แท้จริงแล้วเจ้าของโรงเตี๊ยมนั่นคือใต้เท้าซุน ใต้เท้าซุนจ้างวานให้คนไปฆ่าเสี่ยวเอ้อให้ตาย เมื่อเห็นพระชายาเข้าไปที่โรงเตี๊ยมนั่น จะได้สร้างข่าวลือว่าเป็นปีศาจ และเขาก็ยังให้คนไปฆ่าแม่ทัพหลัวเฉียวด้วย ทหาร 13 นายก็เป็นฝีมือเขา หลักฐานทั้งหมดอยู่ในหีบที่เขาฝังไว้ใต้ดินในตระกูลซุน และในนั้นยังบอกด้วยว่าเมื่อ6 ปีก่อนเขาแอบร่วมมือกับทางฟู่โฉก่อกบฏที่แดนใต้ หลักฐานครบขนาดนี้ท่านยังจะมีอะไรแก้ตัวอีกไหม แต่ก็ไม่มีอะไรหยุดยั้งความโลภของใต้เท้าซุนได้ เมื่อเขาถูกจับเขายังประกาศอีกด้วยว่า ถึงพระชายาจะไม่ได้เป็นคนทำแต่ว่าใครจะรับพระชายาที่เคยมีสามีมาแล้วถึง2 คน แค่นั้นแหละพวกขุนนางต่างก็ซุบซิบนินทากันใหญ่ พระเอกจึงงัดไม้เด็ดนะ เปิดให้เห็นรูปลักษณ์ของเขา เมื่อทุกคนเห็นต่างก็ตกตะลึงว่าทำไมผมของหลี่อองจึงเป็นสีขาว และหลี่อองยังได้เสริมด้วยว่าฮ่องเต้คนเก่าได้ฝากตราหยกไว้ที่พระชายาเพราะว่าไว้ใจนาง ตอนนี้นางได้มอบตราหยกให้กับข้าแล้ว นางช่วยข้าปฏิรูปบ้านเมืองจนเกิดความสงบ ทำไมพวกเจ้าถึงมองแต่คนภายนอก ทำไมถึงไม่มองถึงจิตใจที่ภายใน ตอนนี้ข้าก็มีผมสีขาวเหมือนนางแล้ว ยังจะมีใครคัดค้านอีกไหม พวกขุนนางจึงสงบลงได้ ซึ่งความลับที่พระเอกมีผมขาวนางเอกก็แอบไปตามสืบมานะ จากเซียวเขอว่าเขาได้กินยาตัวหนึ่งเข้าไป ยาตัวนั้นทำให้เขาทุกข์ทรมานแสนสาหัส อายุสั้นไปถึง10 ปีเพื่อให้มีผมสีขาว นางเอกก็ทั้งซึ้งใจแล้วก็สงสารเขาอย่างมากที่เขาจะต้องมาทรมานแล้วก็ทำเพื่อนางขนาดนี้ นางเอกจึงใจอ่อนยอมตกลงแต่งงานกับเขา และคืนนั้นนางก็ยอมร่วมหอกับทางอูโย และได้สาบานเป็นสามีภรรยากัน อูโยเองก็สัญญาว่าหากบ้านเมืองสงบเขาจะจัดงานพิธีใหญ่โตให้กับหมานเยา พอรุ่งเช้านะ หลี่อองก็ได้ประกาศแต่งตั้งหมานเยาเป็นพระชายาอย่างเป็นทางการ อยู่มาวันหนึ่งนางเอกได้รับจดหมายลับจากสหายเก่าให้ไปเจอกันที่โรงเตี๊ยม นางจึงอยากรู้ว่าใคร นางจึงไปตามนัด และสหายเก่าคนนั้นก็คือฟู่โฉ เมื่อนางเจอหน้าเขานางจึงรีบชักกระบี่ออกมาทันที ฟู่โฉเองก็ถามนางว่าเขาดูน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ เจ้าไม่เจอข้ามาตั้ง1 ปี เจ้าไม่คิดเหรอว่าเราเป็นสหายกันบ้าง ข้าแค่อยากจะนำวิหกโลหิตมาให้เจ้าก็เท่านั้น แต่ถ้าเกิดเจ้าอยากฆ่าข้าก็ได้ ข้าจะขอยอมตายด้วยมือเจ้าก็ยังดีกว่าอยู่แบบนี้ จากนั้นฟู่โฉเองก็ดันตัวเองเข้าไปในคมกระบี่ของนางเอก นางเอกก็ตกใจอย่างมากนะ เพราะว่าตัวนางเองไม่ได้ที่จะฆ่าฟู่โฉ และทันใดนั้นหลี่อ๋องก็รีบเข้ามาดูนาง เมื่อสถานการณ์ชุลมุน เหินเซียงที่หายตัวไป1 ปี ก็ปรากฏตัวแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือฟู่โฉ แล้วก็ยังมีชายปริศนาอีกคนหนึ่งด้วยนะที่ขว้างมีดบินใส่นางเอก จนนางเอกได้รับบาดเจ็บ ในเมื่อทั้งสองฝ่ายต่างได้รับบาดเจ็บ หลี่อ๋องจึงได้พานางเอกกลับมารักษาที่วัง แล้วก็โกรธนางอย่างมาก คือเขาไม่ได้โกรธที่นางไปเจอฟู่โฉนะ เพราะว่าเขามั่นใจในตัวนาง แต่เขาโกรธที่นางทำให้ตัวเองตกอยู่ในอันตราย และครั้งนี้หลี่อ๋องก็เอาจริงไม่ยอมพูดกับหมานเยาเลยจนนางจะต้องรีบมาบอกกับเขาว่านางจะไม่ทำแบบนี้แล้วนางขอสัญญา ส่วนทางเหินเซียงนะนางได้ช่วยฟู่โฉไปรักษาตัวที่กระท่อมกลางป่าเมื่อฟู่โฉตื่นขึ้นมาเขาก็ได้เจอกับเซี่ยงอิงชายคนที่มาช่วยเหินเซียงแล้วก็ขว้างมีดบินใส่หมานเยาซึ่งก่อนหน้านี้เซี่ยงอิงเคยเข้าร่วมถวายงานให้กับหลงเล่อแต่ว่าตอนนี้เขากลับมาอยู่กับเหินเซียงแล้วฟู่โฉเองก็รู้ความลับของทางเซี่ยงอิงด้วยว่าเมื่อหลายปีก่อนที่เขาลงโทษไล่เซี่ยงอิงออกไปก็เพราะเขารู้ว่าเซี่ยงอิงทำงานพลาดเนื่องจากคอยปกป้องเหินเซียงอยู่เพราะว่าเขารู้ว่าเซี่ยงอิงรักเหินเซียง เขาจึงไล่เซี่ยงอิงออกไปมาตอนนี้พวกเจ้าช่วยเหลือข้าไว้ก็ถือเสียว่าพวกเราไม่มีอะไรต้องติดค้างกันแล้ว คือเรื่องนี้มันเป็นรักหลายเศร้ามากนะเซี่ยงอิงรักเหินเซียงเหินเซียงรักฟู่โฉฟู่โฉรักหม่านเยาหม่านเยารักหลีอ๋องโอ้โหห้าเศร้าไปเลยจ้า ส่วนในวังแดนใต้วันนั้นที่หลีอ๋องได้ไปช่วยหม่านเยาเขาได้แอบนำวิหกโลหิตกลับมาด้วยเขาจึงให้เคอเอ๋อนำมันไปปรุงเป็นยามารักษาอาการของหม่านเยาเพราะถึงแม้ว่าหม่านเยาจะเก็บอาการกำเริบจากพิษของนางแค่ไหนแต่เขาก็รู้ดีว่าตอนนี้นางอาการกำเริบแล้ว หลังจากนั้นเขาก็ได้ออกตามจับตัวฟู่โฉเพราะเขารู้ว่าฟู่โฉยังอยู่ในแดนใต้ระหว่างทางที่ฟู่โฉกำลังจะหลบหนีขบวนม้าของเขาก็ถูกหลี่อ๋องสกัดจนเขาหมดหนทางครั้งนี้ศึกความแค้นระหว่างหลี่อ๋องกับฟู่โฉจึงเกิดขึ้นเนื่องจากหลี่อ๋องเพิ่งมารู้ว่ามีคนบุกเข้าไปทำลายสุสานของพระสนมหวินแม่ของเขา เขาจึงไม่ยอมปล่อยฟู่โฉไปง่ายๆเพราะฟู่โฉคือคนที่ฆ่าทั้งพ่อและทำลายแม่ของเขา แต่ว่าหลงเล่อก็รีบตามมาห้ามนะแล้วก็บอกว่านางจะขอเป็นคนฆ่าฟู่โฉเองเพราะว่าไม่อยากให้หลี่อ๋องขึ้นครองราชย์ด้วยการฆ่าพี่ฆ่าน้อง แต่ว่าหลี่อ๋องบอกว่าแค้นระหว่างเขากับฟู่โฉมันหนักหนามากกว่านั้นเขาไม่สนใจข่าวลืออะไรทั้งสิ้นเขาต้องการฆ่าฟู่โฉด้วยน้ำมือของตัวเองจากนั้นเขาก็แทงดาบเข้าที่อกของฟู่โฉทันที และในขณะเดียวกันฝูยวนแม่ของฟู่โฉก็ได้เดินทางมาถึงพอดี นางจึงได้บอกว่าให้แลกตัวฟู่โฉกับอัฐิในหีบไม้ ซึ่งเป็นแม่ของทางหลีอ๋อง เพราะว่าสุสานของพระสนมหวินนางเป็นคนลงมือทำลายเอง ถ้าเจ้าอยากได้หีบไม้นี้ก็ให้ปล่อยตัวฟู่โฉซะ นางเอกก็เริ่มเข้าใจสถานการณ์มากขึ้นนะนางจึงบอกกับหลีอองว่าให้ปล่อยตัวฟู่โฉไปเราจะฆ่าเขาเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าแม่ของท่านเราต้องการหีบไม้ที่บรรจุอัฐิแม่ของท่านซึ่งมันสำคัญกว่ามาก เมื่อหลีอองได้ยินดังนั้นก็ต้องยอมปล่อยตัวฟู่โฉไป เมื่อต่างฝ่ายต่างแลกของแลกคนกันแล้ว ฝูยวนได้ช่วยฟู่โฉให้ขึ้นรถมาได้อย่างปลอดภัย แต่เมื่อหลีอ๋องเปิดหีบไม้นั่น ด้านล่างมันมีกลไก พอเปิดด้านบนออก ด้านล่างกลับเปิดออกแทน แล้วก็ทำให้อัฐิ กระจายไปกับสายลม เพราะว่าคืนนั้นมันลมแรงมาก และนั่นก็คือแผนการของฝูยวน การกระทำที่เลือดเย็นของทางฝูยวนครั้งนี้ ต่างก็ทำให้ฟู่โฉเห็นว่า แม่ของเขาใจร้ายขนาดไหน ทำไมต้องทำกันขนาดนี้ด้วย ส่วนหลีอ๋องเองก็โกรธแค้นแม่ลูกทั้งสองคนนี้มาก ที่มาทำให้เขากลายเป็นลูกกตัญญู ไม่สามารถที่จะดูแลพ่อแม่ของตัวเองได้ ส่วนทางนางเอกนะ นางก็ได้แต่โทษตัวเองว่าที่เป็นแบบนี้มันเป็นเพราะว่านาง หลีอ๋องต้องมาอยู่แดนใต้เพราะว่านางทำให้เขาไม่สามารถแสดงความรักครั้งสุดท้ายต่อพระสนมวินได้ นางจึงพยายามขุดหลุมหาอัฐิที่มันลอยไปกับสายลม แล้วก็ได้นำเศษผ้าของพระสนมวินมาใส่ไว้ในหลุม ตั้งเป็นสุสานใหม่ให้กับนาง ส่วนทางฟู่โฉเองนะ เขาได้ย้อนกลับมาหานางเอก นางจึงต่อว่าเขาอย่างมาก แล้วก็บอกว่าตลอด1ปีที่ผ่านมา นางพยายามลืมทุกอย่าง ท่านไม่น่ามาแดนใต้เลย เรื่องทุกอย่างที่มันเป็นแบบนี้มันเป็นเพราะว่าท่าน ฟู่โฉเองก็น่าสงสารมากนะ ที่เขาว่าเดินทางมาแดนใต้เป็นเพราะว่าเขาคิดถึงนางเอกอย่างมาก เขาแค่อยากทำตามความรู้สึกบ้าง เขาไม่อยากที่จะล้างแค้นแล้ว เพราะว่ามันไม่มีความสุขเลย แม่ของเขาก็เลือดเย็นอำมหิตอย่างมาก จริงๆแล้วฟู่โฉเองได้สั่งให้คนไปดูแลสุสานของพระสนมหวินอย่างดีมาตลอด แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าแม่ของเขาได้สั่งให้คนไปทำลายสุสานของพระสนมหวิน ทางด้านหลีอ๋องเมื่อเขาฟื้นขึ้นมาเขาจึงรีบขี่ม้ามาตามตัวนางเอกกลับไปรักษาที่วังหลวง แล้วก็ได้บอกให้นางกินยา ต่อให้มันเป็นวิหกโลหิตของทางฟู่โฉแล้วยังไง ถ้ามันทำให้เจ้าหายจากพิษได้ก็ต้องทำ และเขาเองก็ดื่มเหมือนกัน เขาก็อยากที่จะมีชีวิตรอดมากกว่า เคอเอ๋อเองก็บอกด้วยว่าวิหกโลหิตสามารถที่จะรักษาพิษได้ทุกชนิด แล้วก็สามารถที่จะรักษาผมขาวของเขาทั้งสองคนได้ เมื่อเคอเอ๋อรักษาผมของเขาทั้งสองคนได้จนกลายเป็นสีดำสนิทแล้ว แค้นของทางพระเอกที่มีต่อฟู่โฉก็ต้องการกำจัด หลีอ๋องจึงได้ยกทัพไปที่ชายแดนเหนือเพื่อจะทำสงครามกับทางฟู่โฉ แต่ว่านางเอกและฟ่านหยางอ๋องมีความเป็นห่วง เพราะว่าเขาเพิ่งจะปฏิรูปบ้านเมืองได้แค่1ปีเท่านั้น ตอนนี้ม้าศึกเองก็ยังไม่พร้อม นางจึงไม่สนับสนุนแล้วก็ไม่ได้ส่งกองทัพไปช่วยเหลือหลีอ๋อง ส่วนทางฟู่โฉเขาเองก็ใจเย็น เพราะว่าตอนนี้หลีอ๋องกำลังขาดสติ ที่แค้นเรื่องแม่ของเขา หลีอ๋องจึงได้ยกทัพมาเร็วก่อนกำหนด ฟู่โฉเองจึงสั่งให้ทหารรอไปก่อน5วัน เดี๋ยวทัพของทางหลีอ๋องก็ขาดขวัญกำลังใจเอง แต่ว่าแม่ของเขาฝูยวนไม่เห็นด้วย ฝูยวนต้องการให้ฟู่โฉออกทำศึกครั้งนี้ เพื่อที่จะฆ่าอู่โยให้ตายกันไปข้างหนึ่ง ณวังหลวงที่แดนใต้นะ นางเอกเกิดอาการวิตกกังวลเนื่องจากศึกของทางหลีอ๋องที่ชายแดน หลิงเยี่ยจึงได้ให้ซุนหนีสาวใช้คนเก่าของทางคุณหนูตระกูลซุนมาดูแลนางในตอนกลางคืน และเมื่อรุ่งเช้าบรรดาสาวใช้จะมาช่วยล้างหน้าให้กับพระชายากลับเจอว่านางนอนอยู่กับผู้ชายคนอื่น นางเอกก็ตกใจเหมือนกันเมื่อตื่นขึ้นมาแล้วก็มาเจอว่ามีผู้ชายด้านข้าง ตกลงแล้วเจ้าเป็นใคร และนางก็ใช้กระบี่ขู่ แล้วก็ถามว่าใครสั่งเจ้ามา แล้วเรื่องนี้ก็ไปถึงหูของบรรดาขุนนางในราชสำนักด้วย พวกเขาต้องการคำตอบของพระชายาว่าตกลงแล้ว พระชายาคบชู้จริงไหม ฟ่านหยางอ๋องจึงอาสาขอเข้าค้นตำหนักของพระชายา ส่วนใต้เท้าเฉาเองก็เป็นคนสอบสวนเรื่องนี้ จึงได้มีการเบิกพยาน คุณหนูซุนเองก็ได้มาเป็นพยานในครั้งนี้ด้วย นางบอกว่านางเห็นหลิงเยี่ยพาชายชูเข้ามาในตอนกลางคืน แล้วก็ออกมาในตอนเช้า เจ้าทำแบบนี้กับหลีอ๋องได้ยังไง ถ้าเจ้าไม่รักเขา เจ้าก็ควรปล่อยเขาให้กับข้า จากนั้นยาหลีก็ได้นำมีดออกมาพุ่งเข้าไปที่จะฆ่านางเอก แต่ว่าหลิงเยี่ยมาช่วยไว้ แล้วก็รีบหันปลายมีดแทงเข้าไปที่ท้องของยาหลีแทน จนยาหลีตายในที่เกิดเหตุ พวกบรรดาขุนนางนะ จึงเกิดเสียงฮือฮาว่าพระชายาคบชู้ แล้วก็ฆ่าคนปิดปาก ณ ขณะนั้นหลีอ๋องได้เดินทางกลับมาพอดี ด้วยอารมณ์ที่ร้อนรุ่มนะว่านางเอกไม่ยอมส่งคนไปช่วยรบ กลับมาก็เจอว่าพระชายาคบชู้อีก เขาจึงรีบชักกระบี่ออกมา ชี้ไปที่นาง นางเอกก็ตกใจว่าคนอื่นไม่เชื่อใจข้าไม่เป็นไร แต่แม้แต่ท่านก็ไม่เชื่อใจข้าด้วยหรอ และนางก็จับกระบี่ของหลีอ๋องแทงเข้าที่ท้องของตัวเองทันที เมื่อนางถูกจับเข้าคุกนะ หลิงเยี่ยสาวใช้ที่ไร้เดียงสาก็เปลี่ยนเป็นคนละคน เป็นเพราะว่านางคือคนของหัวหน้าสำนักเทียนโฉมาตั้งแต่แรก เจ้าสำนักให้นางตามติดหลงเล่อมาตั้งแต่เด็ก นางเกิดความอิจฉาว่าพวกเขาทั้งสองคนก็ใช้ชีวิตมาพร้อมกัน ทำไมเจ้าถึงได้เป็นองค์หญิง ส่วนข้ากลับเป็นสาวใช้ และจริงๆแล้วคดีพระชายาคบชู้ก็เป็นฝีมือของนางเอง นางได้รับคำสั่งจากเจ้าสำนัก นางเลยวางแผนสลับตัวสาวใช้ชุนหนีกับชายชู้ ที่เป็นคนของนางซะ เพื่อให้หลีอ๋องเกลียดนาง และเมื่อนางเอกฟื้นขึ้น หลิงเยี่ยก็รีบเก็บสายตาของตัวเองทันที แล้วก็ได้กลายเป็นสาวใช้ที่จงรักภักดีข้างกายนางเอกต่อไป ทางด้านเซียวซาก็รีบมาช่วยนางเอกกับหลิงเยี่ยให้ออกจากคุก จนพวกเขาต้องระหกระเหินไปที่ชายแดนแคว้นเฉิน เพราะนางเอกไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้ว นางไม่อยากจะเชื่อว่าหลี่อ๋องไม่เชื่อนาง แล้วก็ไม่อยากไปเป่ยหลินด้วยที่ที่เดิมของนาง และแม้แต่แคว้นฉีนางก็ไม่อยากไป สุดท้ายแล้ว นางเลือกที่จะไปแคว้นเฉินที่ที่มีเจิ้นเป่ยอ๋องและองค์หญิงเจาหวินเพื่อนของนาง แต่กว่าที่จะผ่านด่านมาได้ พวกเขากลับเจอคนของสำนักสัจธรรม ที่พอหลิงเย่เห็น ตัวหลิงเย่เองก็ยุแยงนางเอกว่าหลีอ๋องต้องส่งคนจากสำนักสัจธรรมมาฆ่านางเอกแน่ๆ แล้วนางเอกจะรอดชีวิตในครั้งนี้ไปได้ยังไง ต้องไปตามดูกันต่อในคลิปหน้าค่ะ เป็นยังไงในคลิปนี้คือมันอีกแล้วนะคะ กลายเป็นว่ามีคดีพระชายาคบชู้ แล้วงงปะทำไมหลีอ๋องที่แสนชาญฉลาดนะคะ ถึงเชื่อว่าพระชายาคบชู้จริงๆ แล้วกลับแบบไล่นางเอกอะจับนางเอกเข้าไปในคุกนะคะ จนนางเอกจะต้องแบบหนีไปที่แคว้นเฉิน พระเอกยังส่งคนของสำนักตัวเองอะมาฆ่านางเอกอีก ส่วนหลิงเยี่ยนะ เป็นสาวใช้ที่นางเอกอะไว้ใจมากที่สุด แต่นางอะร้ายกาจมากจริงๆ ต้องไปตามต่อกันจริงๆ แล้วว่าหลิงเยี่ยจะมีแผนการยังไงต่อไป แล้วก็แอบบอกด้วยนะว่าฟู่โฉเองอะก็รู้ถึงความเคลื่อนไหวในครั้งนี้ด้วย ฟู่โฉเองก็งงเหมือนกัน คืองงในงงนะว่า เอ๊ะทำไมหลีอ๋องถึงไม่เชื่อใจตัวหลงเล่อเลย แม้แต่เขาตัวฟู่โฉเองยังรู้เลยว่าหลงเล่อไม่มีทางคบชู้แน่ เรื่องเนี้ยมันต้องมีเงื่อนงำโอเค นุชขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะคะ และยังไงก็ตามต่อกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้นุชขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เย้ แต่ก่อนไปอย่าลืมค่ะกด Subscribe กันด้วยนะคะ คนดูหลักหมื่นแต่ว่าไม่มีใครกด sub กันเลย แล้วก็ใครอะที่ดูมากกว่า1คลิปแล้วอะกด sub กันให้ด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจแล้วก็ตามต่อกันในคลิปใหม่ๆด้วย